ขขากินเบิหมดแล้วเบิดตเลยต้องตามบานนี่เนาะเาตานีาเป็นยงกดือโอซื้อซื้อมเจ้าอันเจ้าคือบซื้อเข่าอันเออเป็นข่าสารโดดดกตอนนั้นยางยูก็เลยซื้อข่าเป็นเข่าเปือกแล้วกมันก็ยากมนเมาเองนี่แล้วนี้เนาะเห็นบอเออ จังพอยังว่าบ่เห็นเจ้าอยู่เฮือนเนาะอยู่ฝุ่นบ่เห็นเห็นแต่ส้างมื้อนี้ตําเข้าอยู่พี่แต่ว่าอันนี้ก็ตําอือแต่ละคนมามามาเยี่ยมเจ้าก็ตําซอยเจ้าอยู่บ่ลูกล่ะเฮอมาอุ่นน้ําาสิตําซอยโอ้จนแกตําเนาะ ดูเบิงบ่งๆวันละเบาอันนิบักไม่ใช่เจ้าในนิดน,น,นึงเด้ออ้๊บเ่อค้างเสียงก่อนพี่นอ้องครับโอ้เมื่อยเบิ่งหันแตกบ่แล้วมือไม่ได้ครับโดยที่บอกอคือเห็นเพื่อน h ็ดแบบนี้เนาะดนดโดยนโมเมนต์่ีู้่อ๋อวันนี้หาก็ได้รอบเดียวว่าดูโดยโ โอ้ยพีงงยังสองรอบอีพัดเบิ่งเงินสากมองมันเกะกัวสิคน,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 นเลยอืมปุามมา๊บเบิ้องหันมือหันเบื้องได้เจ็บแหงตัวนี้บอกมือจนสันนะ่นพี่น้งงนองน้องเพิ่ยิวเขาเนาะมึงียังกินซ้ำน้องเลยมือนี่ พิ่นให้เพิ่นเครียดผู้ใดพี่น้องเลยเนาะอู้หึบสบายดีเนาะเป็นี่ได้เมื่อยเมื่อยบ่ลูกเมื่อยบ่ดูอ้าวพี่เห็นต,ตั๊มจะโดนแล้วยังบ่ยาโย่ยังบ่พ่อบ่อสแก่สองแล้วตั๊มแล้วตั๊ตมแล้วก็ะตัอีกอเมื่อย์แล้วคือจะเป็นลมเนี่ยฮะเนาะโอ้ยพักผ่อนก่อนแล้วตัวนี้ยาก่อว่าเดิมด้อ ใส่เวลาดนบ่ดนบ่อันเดียวนี่ยดนบ่ดนอยู่ดุนไงพี่น้องเนาะนี่โอ้ยเมื่อยด้พี่น้องเลยออเขากินเบิร์ตหมดแล้วเบิร์ตเลยต้องตามาหนเนาะเาตาเคัเพียงนือทางึงานวันซื้อเขาไี้แล้ว โอ้ซื้อซื้อท่านเจ้าอันเจ้าคือบซื้อเข่าอันเออเป็นเข่าสารโดดลูกตอนนั้นยังอยู่อืมก็เลยซื้อเข่าเป็นเข่าเปลือกก็เลยมันก็ยากมันเมาเองนี่แล้วอันนี้ต่อไปเนาะเห็นบ่เออยังพ่อยังว่าบบเห็นเจ้าอยู่เฮือนเนาะอยู่ฝุ่นบบเห็นเห็นแต่สร้างเมือนี่ตามเข่าอยู่พี่แต่ว่าอันนี้ก็ตาอืม เออไห้แต่ละคนมามามาเยี่ยมเจ้าก <c oughs> <com start médico> ็ตําซอยเจ้าอยู่บ่ลูกล่ะหือมาอุ่นปาสิตําซอยโอ้จ้แม่โกูตําเนาะอ้าเบ่งๆ่ละบ่าวอันนิบบักไม้ใส่เจ้านนึงเด้ออึบเอางเสียงก่อนพี่น้องโอ้เหนื่อยเบิ่งหั่นแตกบ่แล้วมือโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมือจนพงมือจนสั่น อย้ยังอีกโดนบ่นี่ยังโดนผัดตัวนี้ยังอีกยังสองเถื่อพัดใช่ใช่ใช่เบิ่งหันเอาเอาเอานักช้ำเนาะ <c ười> ออืืไปสิได้กินเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะโมเมนต์สิ่งของง่ายเอามื่อนี้กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโมงเพื่อนกันสู่ขู่สู่สคนเดอ้อพี่น้องเลยเนาะมื่อนี้ทางเบิร์นจัดภาพบรรยากาศมาบ้านของน้องไม้มงกกเข้า ที่เขาพบพ่อน้องเพิ่นแรกแเลยพี่น้องเลยเนาะจุดแรกที่วจันทร์พบพ่อครอบครัวน้องเพิ่นแรกแเลยกะเห็นน้องเพิ่นตั้มเข่ากลางคืนเนาะ<ด>มาพ่อเพิ่นตอนคร<ำ>ับมื่อนั้นพี่น้องอสองคนไอ้น้องเพิ่นตั้มเข่ากับเมย์แล้วก็แล้วก็ทำความรู้จักกันมาเลยบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ<ด>ยังไม่เล็บมาดูกอันคือบบพัดไม่ก่อนยังจีกน้อยบอก เบิ่งเบิ่งหันเนา้องาพี่น้องเลยภาพกับสีเหมือนเหมื่อเด้อเหมือนคำเลยพี่น้องเลยน้องปบเจ้ากินข้าวจักเทธอมื่อนี่หนึ่งเธอเดียวโดยอ้าวคือกินหน่อยเถอะลูกเมื่อยได้หนี่หมูมีข้าวโอ้ยจนสิอันพ้อยไปแล้วน้องเพคนพี่น้องเลยเนาะสิไม่เมื่อย เอาไว้ให no ้น้องกินให้น้องก่อนกินอ๋อครับก่อนเนาะคือสินั่นมันเมื <Into. S 2> no. invece, ่อยแล้วพ <Okay. S 2> <In> ันพี่น้องเอ้ยมาๆๆเดี๋ยวละบาสิมาเฮ็ดซอยมาเจ้ามาจับให้บาพี่มาอืเดี๋ยวบาซอยเด้ออ้ยเนาะเบิ่งบาก็เก่งอยู่ด้เฮ็ดแบบนี้บ่อีล่ะเฮ็ดได้โดยบ่คือเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะโดยเน อ,อ๋อน,นี้หาก,ก็ได้รอบเดียวบ่ลูกดูยอ้ยพีังสงองรอบอีพันนี่เขาต้องเอาขึ้นมาบนเลยบอกเธอเดียวบ่โอกดูยังสัตว์เอาเป็นี่ไหก่อมันขม้าเห็ดคือง่ายแท้พี่น้องคอยเห็ดคืองช่ re. องสี่เฮียอึบเด้อเอาอืมเอ้าเห็ดเข่าเราเฮียช้ำน้อแบบนบี้พี่น้องเลย เนาะข้าวน้อยบ่หลายก็สิเฮ็ดเฮียซ่ําแล้วเบิ si ่งอี่บ่หลายแท้นี่เนาะเจ้าบ่นักพอเวลาเจ้าเฮ็ดนี่บ่อแต่พอตํานี่ติ่มนี่โอสิอหเนาะทาง่จันเบ็ดเบิดเมื่อกี้นี่กําลังว่าสิอ่าัให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะย่านเข้าเพิ่นเฮียนี่ก็แม่น อุอ๊บลำบากเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้กินเรา,<พ>าเคยตำเขาล้นเติบแล้วบ่โดยว่า<อ>ที่เอาที่หายเขาแต่ชิดฟอกว่าช่องฟอกนั้นไม่คุ้มค่ไม่ได้ตำจะล้นเนาะโอ้พี่น,อนอ้องเอ้ยกลับมาเป็นคือเก่าบานนีนะ้เนาะ กลับมาอันว่าต่ำเข,าข่าคือเก่าเมื่อนี่พี่น้องเลยก็เลยเห็ดให้น้องเพิ่นเมื่อย์เนี่ยเพราะว่าโดนแล้วเพราะเลยต่ำม,มันบอกลืมเติบเลยเนอะแต่ออออตอนนั้นคือต่ำต่ำเทืกเอกเทือกเข่ามันไม่เมย์เออเอ,อ,อาเข่าบักละล,ลายเนาะยังเหลือช้ำนี่เนาะออมามามายังอีกจากรอบนี่อีกรอบนี่ก็รอบหน้าเนาะ เป็นของง่ายเลยพี่น้องเลยเนาะป๊๊บโอ้ยคือบุญหยาบมันเฮียให้ลูกบุญเฮียเนาะเห็ดเป็นเนาะคือละว่าเห็ดนี้คอยว่ามันไปแล้วป่านนี่ป๊บเดี๋ยวอันเดี๋ยวเขาเอาตัวนี้ออกก่อนบ่ยันบ่บ่ต้องออกเลยต่ำขึ้นเก่าเลยเอาตัวที่ว่ามันเปลี่ยนไปซี่แด่ะมันมันหมอมุนบ่ถ้าลูก ว่าใหทีห่สอตงตัวนี้มันบนนอ่อได้ไหเออนึกว่ามันเขาต้องเอาตัวเนาะมันมันแดกออกแล้วก่อนบอ่เนอ,อเนาะต้องบาดเดียวเลยเป็นบอนนออน่ออ,อันนี้รียบร้อยแล้วตัวนี้เนาะดูไปสองตั้างอือเพิ่ใช้ดได้กินเข่าพี่น้องไหมเนาะงามเลยเนาะเป็นเข่าไห้เด้อพี่น้องเด้อ มิดงามเนาะเนาะอันนี้โอ้บัสอันนี้สองเทื้อพ่อหนกอันนี้โอ้ยเนาะอุ๊เอาย่องอีกอุ๊ปอืมเหนื่อยมือแตกมือโฟมมาแล้วนี่ทีนึงไหมเนาะอันน่ะซบมือระบายเอาให้เลยลูกบ่มาใส่บ่มันมุนไบ่หรอบ่ไปหาหน่อไใหม่มุนบ่หรอเอ้เนาะ บ่ใส่ศพใส่ศพมือมันอดจับบ่ได้เน,ะนาะมันมื่นเนาะอย่างมันรุดมือด้ผมมายืนอยู่ขางทางนี้ชั้มพี่น้องไยน้องขึนรุดมือปุ๊บลงมานี่โอ้ยน้าหัวนูไแล้วเอา้าเอา้เอาอีกมือสองมือกันแล้วแล้วเฮือนเจ้าพี่น้องเลยเนาะ,ะได้สได้พากันไปรับไปนอนอยู่พุ่นเหล่บาทนี่นเนาะขึ้นมารอบหน้าเพื่อแล้วสได้ขึ้นเฮือนเนาะนอะ้นองเนาะ รอบนี้มืออื่นเด้อเราเบาสิมื่อเด้อโดนอื่นไปหาไฮโรไมโอ้ยโดยโดยเนาะตลดเราเบาสิมื่อแล้วอืมใหไม่มีของฝากเนาะเมื่อแต่ละรอบน้องเพิ่นของฝากของต้อนตลอดพี่น้องเลยเนาะมืออื่นนี่กะสีขอกลับบ้านก่อนเนาะพอดีสร้างเพิ่นกะแล้วมืออื่นเลยเฮือนก็ได้เนาะจะไปเฮือนอยู่บ่มื้อนี้ลูกไปอยู่อือไปอยู่ขาไปใน้่ชมเพื่อไเออ ก็เลยมาตามเขาเนาะเขาบ่มีกินแล้วเขาเบิดแล้วว่าสันพี่น้องเไยก็เลยต้องมาตำก่อนเนาะนักแล่พี่น้องไงน้องเพิ่นกะได้เนาะตำผู้เดียวปึ๊บปึ๊สบโชยสกสิเมย์ดีได้น้องเพิ่นกะได้นี่ยโมเมนต,ต์ของง่ายพี่น้องอันนี่แหละบานซองเฮือนซานของน้องเพิ่นกะเมื่อก่อนเนาะ หลังเมื่อก่อนกับหลังเมื่อน,นี้พี่น้องเลยเนาะก็แตกต่างกันโดยสินส้นเชิงเนาะกับถือว่าเนาะบม่ได้คิดบม่ได้ฝันได้แต่ว่าสันพี่น้องได้ซืได้บ้านหลังงาม,งามๆเนาะเออเอาก,ก,ก็เป็นบุญเป็นบุญวาสนาของน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้เนาะอึ๊บสาเหตุหลักๆเลยพี่น้องที่ว่าน้องเพิ่นได้เพื่อนได้ซ่านนี่คือน้องเพิ่นเนขยัน เราสังเกตได้ง <laughs> so ่ายๆน้องเพิ่นมีความมุ่งมั่นในการหาอยู่หากินเดี่ยงนองนุ่งตัวนี้แหละเป็นปัจจัยสำคัญเลยพี่น้องเด้อความรุ่ความมันเนาะเก้าอดเก้าเยิ่นพี่น้องหากสิได้่อนค้ำคือเพิ่นว่าเนาะเมย์เลยน้องโอ้ยพี่น้องเนีเยบ่งเงินสากมองมัน็กลัวสิคนเลย เบื้องหันมือหันเบื้องได้เจ็บแหงตัวนี้บ่อมือจนสั้นพี่น้องน้องคนคิวเขาเนาะบูมี่ยังกินซ้ำน้องเลยมือนี้ระเบ้ากับบูมี่ยังมาฝากซ้ำเจ้ามือนี้เนาะอย่างนี้ของกินกับบูมี่แนวฝากเล่าซ้ำพี่น้องเลยเดี๋ยวระเบ้าไปเอาขนมมใหอกกอนเนาะกินตางเข่าก่อนพี่น้องเลย เมย์พี่น้องเไยเนาะคำค้างอยู่บ้านนี้โอ้ยกวสดสิได้กินเขา่าแตะนามิตรเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปับอืมอืมอ้ยแห้งดีเลยเพิ่มเนาะตามคอยบ่ได้มันบ่มันบ่ดแดกพี่น้องไงเออโอ้ยยุดก่อนหยุดก่อนดูหล่ะมาพงพอนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเมย์เมย์เมยเนาะ แต่ละบ่าวเบิ่งซื่อๆนี่ก็ยังเมื่อยบ่แห้งได้นี่พี่น้องเลยเนาะเจ็บเนาะเจ็บมือมือแตกบ่แล้วอีล่าเพิ่นยังนี่บ่บ่ได้แตกสมมุติว่าชุมเจ้าอันเอากะเข้ากะสอบนึงนี่ไปไปซีอยู่ห้องซีเพิ่นบ่ได้บ่บ่เคยบ่เคยเอาไปซีจักเทื่อบ่มันมันกสอบเท่าใด เพิ่นเพิ่นเอากระสอบนึงเท่าไรเ0 0 0าพันแับมันเข้าได้นอบ่ได้สีมันโบลายเนาะดะเ,เจ้าเมื่อยนี่แหละพี่น้องเอนะ้ยเนาะคำสมมุติเจ้าได้เข้ามาเออ่เจ้าหาเงินได้ลรํลา10ลำํา20ก,ก็เอาไปสีมันจังมันจังทนแฮงเนาะมันจังบ่เมื่อยเนาะอันนี้เมื่อยเด้นี่เพื่อสิได้กินขา้าวนี่โอ้ยเานาะเศอ20,000กีบก็บไปเผาเอาพี่น้องไอ้ กะกระสอบนึงโอ้แพงเนาะอยู่พี่ทํากระสอบของเพิ่นคือพอหมดแล้วกระสอบเดียวเออถ้าทางอ้ายเพิ่นเฮามีข้าวเปลือกนี่ไปซีนี่เพิ่นบ่ได้เอาเพิ่นบ่ได้เอาเงินแต่ว่าเพิ่นเอาห้เฮาเนาะห้านี่เพิ่นเพิ่นเอาทางบ้านละบ่านี่พี่น้องแต่งี่เพิ่นเอา20,000โลดเนาะอ อ้าวพี่น้องเลยเนาะโมนี้กับทางไอ้บมมี่อยางมาฝากเจ้าซ้ำมีแต่ขนมกับอันอันเคยกินอยู่บ่อันนี้พี่น้องเลยเนาะเป็นโจ๊กลูกละเออโจ๊กเออเอาจากห้านเมย์้องเชิญเพิ่นมาอันเจ้าต้มน้ําฮ้อนเด้อเจ้าต้มน้ําฮ้อนแหละเอาใส่ถอกถอกใส่แล้วกับขนเนาะกินกินตางเข่าก็ได้นี่เด้อเนาะปั่นกันเดือยยุซี่อันเขาหล่ออยู่พี่น้องไงเนาะกะให้ีลาบเพิ่นเอาไปกินนะลูกเละอ่ะ เออเอาไว้กินเอาไว้กินนะเอาอะไรกินโจ๊กเนาะเท่าใส่น้ำลายๆเทาเอาบ่วงคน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 จนมันคุยผูแหละเนาะจังกินเด้ออืมครั้งแรกครั้งแรกลองเบิงลองเบิงเออเดี๋ยวต้มน้ำห้อนก่อนเจ้าเอาหน่ำต้มให้มันน้ำหน่ำห่อนเดี๋ยวยังถอกใส่เด้อเออลองเบิงลองเบิงเนาะมืออื่นสิ่ถามใหม่ว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค มาบุกต่อบ่นี้ใกล้ชิลแล้วแล้วอันนี้สุดท้ายแล้วบ่หน,นิใกล้ชิวัดแล่นเนาะสบายดีเด้อหมเด้อเนาะผู้เป็นหัวเพิ่นคุ้มอยู่พุ่นเนาะคุ้มเบียกอยู่เฮือนพุ่นเออใกล้แล้วพี่น้องไงใกล้ชิดได้ขึ้นเฮือนได้หนี่เนาะมารอบหน้าได้ไปอยู่พุ่นเด้วนี่พี่น้องไงเฮือนหลังนี่กะสิปะไปหนี่บ่ปะไปหนี่ก่อนอยู่พี่นเนาะเด็กพี่น้องไง

เ <laughs> พื melted melted. ่อ <yah> ส <oo> ิได้เข <c ười> ้า <c> ก <ười> uh, <t> ินกับบ่แม่นง่ายเอ่อข้าวได้ให้ก็ได้พี่น้องอืมแต่ก็แม่น้องอ้อยเออว่าชน้บ่ค่อยเห็เล่าได้พี่นงนี้บอยเเาเออเอเาเเาอาเออเอเอาเออเอาอ ไข่กับบุ้มีเอ๋น้องไม้นี่สีหนาไข่ไข่กันกับเมย์เนาะสีคือเมย์เลยพี่น้องน้องไม้เออเป็นเป็นลูกก๊กเนาะผูนี่เนาะลูกคนแรกเลยโตปุ๊บเนาะเออชอยตลอดน้องไม้เออพ่อแม่ชอยภูมิภูมิใจกับลูกผู้นี่ซ้ำใด้เนาะ เรากลัวมูเลยบ่ผู้นี้เอ่อเห็ดเบียกเห็ดงานซอยพ่อซอยแม่นี่กลัวมูเนาะผู้นี้เนาะเพิ่น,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 นเ,เพินพนพ่นซอยเบียกซอยงานเจ้านี่แต่จังแต่เพิ่นจักปีก็แต่น้อยบ่น,น้อยอ้หรือว่าซอยเบียกซอยงานได้หลายได้หนิเสียเนาะน,น,น,น้องน้องไม้นี่พี่น,นอ้องเนียเออเป็นครูแม่บอิจาคก็คือการเป็นลูกคนคนโตคือการ เนาะบวชันก็เป็นลูกก๊กกะซอยซอยเมย์ซอยพ่อขึ้นกันได้บวชันก็ได้ดำหน้าแต่น้อยๆเนาะก็เลยยอดเลยเป็นคนเตี้ยเลยข่ก็ได้เนาะอข่ยบยใหญ่เลยนอนน่องไข่จีซูงเนาะเพราะว่าน้องข่อยเพิินสบายเลยได้กินนมหลายกว่าไอ้ไอ้นี่เมย์หอยนมออกนมแต่น้อยเอาคือเอาเครื่องก็หหอท่าหัวนม่มาว่าอยากให้ออกนมเด้ก็เลยบยใหญ่ เป็นคนเตี้ยอะไรพี่น้องเด้บอชจัดเลยเนาะน้องน้องญาตินุ่มโอ้หัวอะไรก็ได้พี่เนาะเฮ็ดนักเวียดแต่น้อยได้เก็เป็นยอดเลยเนาะเอ้าน้องใหม้คือกันเนาะจอยโกโมน้องน้องทายที่ใหญ่กว่าได้หนิพี่น้องเพราะน้องทายเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียดเนาะ เอ้ยนักกลัวพี่น้องนักเด็กกว่าอโ,อว <laughs> โอเคนอเคนาะโอ้ยพอแล้วมือนอีอัอีนะ <c oughs> อหลามะเอาไม้ไมาให้เราเบาหน่ยมัเนาะพอก่อนมือนี้เด้อเนาะตำไว้ตำไว้เออพันเห็ดแบบนี้นี่พี่น้องเไยเนาะทางบ่อจันเบิ้งเมื่อกี้นี่เห็ดพิษเป่นไงพันเห็ดเดนาะอืม,มอืมเมยเมย์เดี๋ยพี่น้องไงน้องคนเกิดอะไร เพิ่นสิได้เงินเนาะเพื่อสิได้อันข้าวกินพี่น้องเอ้ยไปโอ้ยพักพอดเอ10,000 2มื้ออื่นพากันไปหานอไม้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอาสิซื้อซอยเด้อมื้ออื่นยสิซื้อซอยดสิซื้อซอยพอได้เงินซื้อข้าวกินเนาะเพราะว่าจะสิได้เอาเมื่อบ้านเมื่อผัก ป้าผักลุงก่อนมืออื่นพี่แดงเนาะซื่อๆซื่อๆอ้๊บพัดต่อบานีน้องไม้ระเบาไปหาหมูงส้นหมุงเศร้ากันเด้อคำหน่อเด้อมืออื่นสีมาดินน้ำใหม้เด้อพ่อกันอยู่เพื่อนใหม่เจ้าเด้อมืออื่นเด้อเนาะมื้อนี้ลาก่อนไปสบายดีเนาะขอบใจหลายๆเด้อลูกละเออเอาเอาอีกรอบนึงรอบนี้ยังโมเล่ะรอบนี้เนาะอออืื ไป, no ไปไปสวัสดีน้องไปเมื่อยตัวพร้อมมาอะไกินข้าวเธอเดียวมือนี่เนาะมือแรงกินอีกเลยมือแรงเด้อโอ้ยเนาะเป็นผู้สาวอายอดเลยพี่น้องเลยเนาะเอ้าเนาะกะโอเคทางมาจันกะมาถ่ายทําชีวิตการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นเนาะบ้านหลังนี้แหละพี่น้องเลยที่พวกเขาเคยพบพ่ well. อเพิ่นแรกๆเนาะกะเอ่อพบพ่อน้องเพิ่นนี่เนาะที่ทางอายะเพิ่นกัก๊าลังเฮ็ดกินยังอายะ พี่น้อง,งโอ้ลูกแมวเนาะนี่แมวหลายได้เฮือนเราพี่น้องเลยอืมอดหลับอดนอนอย่างนี้ก่อนเดอ้อเนาะใกล้ชิเล่แล้วเฮือนกีนไน่ได้เนาะงามอยู่บ่เห็นอยู่บ่เฮือนจะอะไรไปเบิ่งนะบ่อ,อื <c oughs> เออกำลังแกงเนาะไม้กำลังเห็ดของกินอยู่พี่น้องเ่ายเนาะเออมีแมวเนาะเออเอาพี่นังง่ายเนาะคืนวันที่เร็วให้ยังมีมือ ที่สดใสเสมอพี่น um, ้องเลยเนาะกับบุ๋มยังแนนนอนมีแต่ความแน่นอนเท่านั้นมีแต่ความโมเนนนอนเท่านั้นที่แน่นอนที่สดเลยพี่น้องเนาะนี่กับบ้านเป็นไอเนาะเป็นไอเป็นป้าเป็นรุงกันนี่เลยพี่น้องเลยเนาะเพื่อนของน้องออยน้องออยเนาะพวหน้าบ้านเพป็นก็ได้เอาได หลายคููหลายคนก็นตั้งตารอรอลุ้นกันอยู่ว่าสันพี่น้อง,งเนาะอยากเห็นครอบครัวนี่มีการช่วยเหลือเข้ามาอีกแบบซั่นเนาะก็อ่บพี่น้นองเอ้ยกัทางพวกเฮากัอยากสดอยากช่วยพวกน้องเพิน่นคือกันเพราะว่ายังแต่ครอบครัวเรานี่แหละอยู่ในเขตนี้เนาะเพราะว่ามี3ครอบครัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ่า3ครอบครัว1ครอบครัวพ่อตู้7ปี2ครอบครัวข,ของพ่อน้องไม้น้องทายเนาะ สามแล้วก็ครอบครัวของน้องอ,อ้อยพี่น้องเลยก็หลายคนก็นว่าเอาเพิ่นไปให้มีที่มีทางเป็นของตัวเองแน่ว่าศัลย์เอาพี่น้องเลยนอกจากน,นี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของพวกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาทางพวกเขาก็ได้แต่มาถ่ายมาทํานําเสนอเบิดแล้วบาที้การเป็นอยู่ของพวกเพิ่นเนาะอะนี่ก็สุดแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ยยใจดีเอฟซีทุกท่านที่จะติดตามเบิ่งส้มือว,ว่าซัพพอร์ตครอบครัวพวกเพิ่นสําด นาะกะฝากเพื่อนพี่น้องเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้ทางพวกອฮาไปก่อนสบายดีสวัสดีบัดสุขสุขคนพี่น้องเอเจอกันใหม่ด้อคลิปหน้าสบายดีด้อ